ด้านที่ หก ด้านการท่องเที่ยวชุมชนและพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น ศูนย์การเรียนรู้ทะเลชวา เทศบาลตำบลหัวทะเล ความโดดเด่นหลักการและเหตุผลของโครงการ จากปัญหาผักตบชวาที่แพร่กระจายจำนวนมากในพื้นที่ตำบลหัวทะเล จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อม ทั้งในด้านน้ำเน่าเสีย กลิ่นเหม็น และทัศนียภาพที่ไม่น่ามอง เทศบาลตำบลหัวทะเล ได้เล็งเห็นความสำคัญของการบริหารจัดการทรัพยากรท้องถิ่นอย่างมีประสิทธิภาพ จึงตั้งงบประมาณเพื่อจะทำโครงการในการนำผักตบชวามาแปรรูป และพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเพิ่ม ทั้งในเชิงเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และสังคมแนวคิดของโครงการ จึงยึดหลักการจากปัญหาเป็นโอกาส ด้วยการใช้ผักตบชวาเป็นสื่อกลางในการสร้างองค์ความรู้ พัฒนาอาชีพ และเสริมสร้างศักยภาพของชุมชนอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ เทศบาลตำบลหัวทะเลยังนำแนวคิดดังกล่าว สนับสนุนการอนุรักษ์ธรรมชาติ โดยการจัดให้มีการประกวดกระทงใหญ่ กระทงจิ๋ว ในงานเทศกาลลอยกระทงพระประทีปพระราชทาน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกำหนดหลักเกณฑ์ของกระทงที่ส่งเข้าประกวด ต้องใช้วัสดุธรรมชาติจากผักตบชวา ตามคอนเซ็ปต์ทะเลชวา นำไปสู่การจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ทะเลชวา ที่มีบทบาททางด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน และการถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ผ่านกิจกรรมเรียนรู้และการสาธิต การประดิษฐ์งานหัตถกรรมจากผักตบชวา โดยใช้ฐานความรู้จากปราชญ์ชุมชนและผู้เชี่ยวชาญ การดำเนินโครงการนี้ไม่เพียงช่วยลดภาระด้านงบประมาณในการกำจัดวัชพืชน้ำ แต่ยังสามารถสร้างรายได้เสริมให้แก่ประชาชนในพื้นที่ สร้างความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ท้องถิ่น สามารถยกระดับผลิตภัณฑ์จากผักตบชวานี้ ให้เป็นสินค้าโอท็อป หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ ปัจจัยแห่งความสำเร็จ ผู้บริหารเทศบาลตำบลหัวทะเล มีวิสัยทัศน์ มีภาวะผู้นำ และมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ทะเลชวา การแปรรูปจากผักตบชวาให้เป็นผลิตภัณฑ์ เช่น กระเป๋า ตะกร้า หมวก เสื้อผ้า ที่ทำมาจากเส้นใยผักตบชวา หรือเป็นอาหารที่มีส่วนผสมจากผักตบชวาในอนาคต งบประมาณจากเทศบาลที่สนับสนุนอย่างต่อเนื่องในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน อุปกรณ์และกิจกรรมต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพ บุคลากรและวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ช่วยถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคนิคการผลิต การออกแบบ และการบริหารจัดการอย่างมืออาชีพให้แก่กลุ่มและองค์กรต่างๆที่สนใจ กลุ่มเครือข่ายที่เข้มแข็ง เช่น กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มสตรี และกลุ่มผู้สูงอายุที่มีความพร้อม และมีความเป็นผู้นำในการบริหารจัดการศูนย์ ที่มีความรู้ความสามารถในการเผยแพร่การผลิต งานหัตถกรรม ถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นต่างๆ ซึ่งจากการประชาสัมพันธ์และศักยภาพของศูนย์การเรียนรู้ทะเลชวา รวมถึงการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ทำให้ศูนย์แห่งนี้กลายเป็นต้นแบบของแหล่งเรียนรู้ที่สะท้อนกระบวนการแปรรูปผักตบชวาอย่างครบวงจร ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง โดยศูนย์ได้สร้างฐานการเรียนรู้ ฐานที่หนึ่ง การเก็บและตากผักตบชวา เรียนรู้ขั้นตอนการคัดเลือกและตากให้แห้ง เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแปรรูป ฐานที่สอง การอบกำมะถัน ช่วยรักษาสีสันป้องกันการขึ้นรา และยืดอายุการใช้งานของวัสดุ ฐานที่สาม การขึ้นรูปผักตบชวา สาธิตวิธีการนำเส้นผักตบชวาที่ผ่านการเตรียมแล้ว มาขึ้นรูปเป็นชิ้นงานจักสาน เช่น กระเป๋า ตะกร้า และของใช้ต่างๆ ทั้งหมดนี้ไม่เพียงให้ความรู้ แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจในการต่อยอดวัชพืชธรรมดา ให้กลายเป็นสินค้าที่ยั่งยืน และสร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจแก่ชุมชน ทำให้ได้รับความสนใจจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสถาบันการศึกษาหลายแห่ง โดยที่ผ่านมา ศูนย์ได้รับเกียรติในการต้อนรับคณาจารย์ และนักศึกษาจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา และคณะศึกษาดูงาน จากองค์การบริหารส่วนตำบลดาวเรือง อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ที่เข้ามาศึกษาดูงาน เพื่อนำความรู้จากศูนย์ไปใช้ในการพัฒนาชุมชนของตนเองต่อไป ประโยชน์ที่ประชาชนได้รับ สร้างรายได้จากทรัพยากรท้องถิ่น ผักตบชวา ถูกแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หัตถกรรม ช่วยเพิ่มรายได้ให้ครัวเรือน โดยเฉพาะกลุ่มแม่บ้านและผู้สูงอายุ พัฒนาทักษะอาชีพ ประชาชนได้รับการอบรมฝึกทักษะด้านการผลิต การออกแบบ และการตลาด สามารถต่อยอดสู่อาชีพที่มั่นคงได้ เข้าถึงแหล่งเรียนรู้ใกล้บ้าน ศูนย์เป็นพื้นที่เรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับทุกเพศทุกวัย ทั้งด้านสิ่งแวดล้อม ศิลปหัตถกรรม และการพัฒนาชุมชน อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการสืบสานงานฝีมือ เช่นการสานตะกร้าจากผักตบชวา รักษาอัตลักษณ์และวัฒนธรรมท้องถิ่นไว้